งวดที่7เลขเข้ามาแล้ว6งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่7ย้ำและฟังให้ดี เลขประทัดที่1ไปถวายกับทวดเที่ยง ทวดเที่ยงคนไม่แชร์เยอะมากค่ะพี่อ้อมันเป็นเรื่องปกติมากที่คนไม่แชร์เขาไม่แชร์หนึ่งก็ไม่ให้แค่นั้นเองเลขธูปปู่หนึ่งก็ลงแค่ในกลุ่ม ก็ได้นะคะเพราะหนึ่งไม่ได้ มีส่วนเสียอยู่แล้วนะคะหนึ่งไม่ได้นี่อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งก็ลงให้ในกลุ่มถูกหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะ นะคะ 48,600 คนดูถ้าคุณเข้ามาแล้วแล้วคุณไม่ช่วยหนึ่งกดแชร์ยอดแชร์ไม่ถึงหนึ่งขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะหนึ่งไม่ง้อนะคะหนึ่งบอกแล้วนะ เพราะว่าเป็นข้อตกลงที่หนึ่งแจ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าเข้ามาแล้วคุณฟังนะหนึ่งให้แนวทาง ให้ฟรีๆไม่ได้มานั่งคิดเงินไม่ได้มานั่งเลี่ยรายเงินจากพวกคุณว่าขอคนละร้อยนะถ้าถูกถ้าเข้าหรือขอคนละร้อยนะแล้วค่อยไปเอาแนวทางหนึ่งไม่เคยทำแบบนั้น แต่ คุณอะ เข้ามาแล้วอ่ะมีน้ำใจช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์คุณทำได้ไหมหนึ่งอ่ะทำเอาเลขมาให้คุณซื้ออ่ะยากกว่าที่คุณมานั่งแค่กดแชร์ด้วยแค่คุณจิ้มนิ้วไปที่คำว่าแชร์อ่ะแค่นั้นนะคุณได้เลขเลย แต่หนึ่งเนี่ยกว่าจะเอาเลขมาให้คุณได้น่ะหนึ่งลำบากกว่าหนึ่งยากกว่าคุณเยอะเลย ฟังไว้ด้วย นะคะ ขอยืมโทรศัพท์เปิดแฟลชได้ไหมต้องใช้เครื่องนี้ แฟลชพาแรงกว่าแฟลชแม่อีก ตาลายเลยแบบนี้ อ่ะ ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
50,000
52,600 คนดูแล้วอะ พอละไม่เป็นไรไม่แชร์ก็ไม่เป็นไร สวัสดี 50,000 กว่าคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะคะบางคนแชร์เป็นร้อยเลยค่ะคนเดียวลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าได้แนวทางฟรีๆเพราะฉะนั้นหนึ่งขอแค่ว่าเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์หน่อยแค่นั้นเอง นะคะแค่นั้นเอง คุณก็ได้แนวทางแล้วไม่ยากเลยนะคะมันเยอะไหม มันเยอะไหมถ้าเลขหนึ่งเยอะพี่ ก็ตามเจ้าอื่นได้เลยค่ะหนูไม่ว่ากันนะคะ สวัสดี 77,400 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรัฐบาลไทยเราเข้ามาแล้ว6งวดติดลูกค้าจ๋างวดนี้ก้าวเข้าสู่งวดที่7ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงหนึ่งฝากลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะคะลูกค้าเป็นบ้านเป็นเว็บพารวยเป็นเว็บพารวยเว็บเดียวที่1เล่นและเป็นเว็บเดียวที่1แทงเป็นเว็บเดียวที่1เล่นและเป็นเว็บเดียวที่1แทงนะคะลูกค้าขาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ปู่จ๋าขอให้เลขทูปนี้นะคะออกรัฐบาลไทยนะคะ3ตัวตรง2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็ได้นะคะหนูจะแก้บนปู่อย่างที่หนูขอไว้นะคะสถานที่นะตรงนั้นหนูสร้างมาเพื่อเป็นบารมีของปู่นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดี 80,000 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 80,000 คนนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หนึ่งด้วยนะคะ3พูดทำไมอ่ะ กูพูดทำไม 81,000 คนดูลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ รัฐบาลไทยเราเข้ามาแล้ว6งวดติดเพราะฉะนั้นลูกค้าขาฮานอยเราปังทุกวัน ฮานอยเราปังทุกวัน ใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอความกรุณาช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ 82,000 คนดูใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะฟังนะคะหนึ่งให้แค่แนวทางหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟลูกค้าจะถูกกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะไปซื้อเองไปแทงเองหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอบารมีปู่มาแต่ตัวหนึ่งเองหนึ่งซื้อไม่ได้และไม่สามารถซื้อได้นะคะเพราะปู่ไม่ให้หนึ่งซื้อนะคะอาจารย์ไม่ให้หนึ่งซื้ออาจารย์บอกแล้วไม่ให้หนึ่งซื้อถ้าหนึ่งซื้อเมื่อไหร่เลขหลุดนะคะหนึ่งไม่ซื้อค่ะหนึ่งไม่ซื้อมาเลยปีนี้นะคะ6งวดเข้า6งวดงวดนี้งวดที่7ไม่ซื้ออีกค่ะลูกค้าหนึ่งอยากให้ลูกค้าถูก หนึ่งอยากให้ลูกเพจถูกลูกค้าถูกสมาชิกในกลุ่ม VIP ถูกเท่านั้น นะคะ 84,400 84,500 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้ากรุณาดูให้จบเพราะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปใบของหนึ่งต่อเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่ายังไม่เห็นเลยไม่เห็นได้เลยฟังนะคะเลขธูปปู่นี้เป็นธูปปู่ของงวดประจำวันที่16เมษายน2564หนึ่งไลฟ์สดตอนนี้เป็นเวลา 20:26 น.มีคนดูทั้งหมด 84,500 คนดูใครดูไลฟ์สดจากเพจอื่นนั่นคือเพจปลอมนะคะลูกค้าขาหนึ่งไลฟ์สดที่เพจแม่น้ำหนึ่ง88คนดู 84,500 คนดูนะคะและ สร้างเถอะเห็นเบิร์ด เลขธูปปู่ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านที่ปักหมุด ในกลุ่มได้ก่อนค่ะในกลุ่มไปซื้อแล้วค่ะใครซื้อไม่ทันคือในกลุ่มซื้อหมดแล้ว 300,000 คน ขอให้ถูกหวยนะคะขอให้มีโชคด้วยกันนะคะ เนี่ยวันนี้น่ารักมากคนดูค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดอย่างเงี้ยหนึ่งเข้าใจลูกค้าได้เลขแล้วก็รีบไปซื้อก่อนเดี๋ยวมันเต็มแล้วก็อย่าลืมแวะไปดูอาจารย์อื่นด้วยนะคะ A4 เขียนให้เต็มนะถ้าไม่เต็มเดี๋ยวมันกระจายความเสี่ยงนะ นะคะหนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูแม่นหรือหนูแบบ เลิศเวอร์วังอลังการหรอกแต่ว่า ตัวหนูเองอะหนูก็คิดว่า หนูก็พอตัวแหละไม่งั้นหนูก็คงไม่ได้มาหกอ้าวพี่ไปไหน
เข้าห้องน้ำ
แล้วก็เลยเลื่อนรถไปจอดนู่นเหรอ ตอนแรกจอดนี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องเลื่อนรถให้มันอ่ะ
ไม่ตามครับ
อ๋อคือแค่นี้มึงเดิน